ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์นะพี่น้อง วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน 68 ลาวพัฒนาออก 625 673 ครับเลขล่างก็ออก 56เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับของปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาพี่น้องแตกทั้งบนทั้งล่าง ได้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ก็ถือว่าแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเนาะ567พี่น้อง <laughs> แต่ว่า56ปู่เพิ่นบ่ได้จับให้เนาะพี่น้อง ครับมี73นะครับเข้าตรงๆนะพี่น้อง73เข้าบนนะพี่น้องเนาะ นะครับ อันนี้ไปออกเลขรัฐบาลไทยอีกต่างหาก91 64 46 <laughs> มาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเลขรัฐบาลไทยปู ครับเลขเล่าวกะเขา73ตรงๆนะครับ เมื่อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง4 กับ 5ครับ4 กับ 5เน้นที่4นะครับ ครับชุดวินเลยพี่น้อง ระวัง ครับระวัง2ครับเอามือปูจับคู่ให้พี่น้อง47 46 48 45นะครับ56 57 58 53นะครับ ครับส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้ที่47 48 45 58นะครับ กันได้พี่น้องเด้อ83 81นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยให้ปังๆอีก46ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออาจจะสอนเลขไทยก็ได้เด้ <laughs> เลขไทยเฮาก็ออก46นะครับเนาะ <coughs> เอาพ่อแต้มก็จะเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับ2 กรกฎาคม68ลาวพัฒนา วิ่งรูด4กับ5เน้นที่4พี่น้อง ครับชุดวิ่ง3 4 5 6 7 8ระวัง2ครับจับคู่พี่น้อง47 46 48 45 56 57 58 53กัน83 81ปู่ศรีสะเกษนะพี่น้องเนาะกลับตัวด้วยนะว่าท่านปู่ว่า ครับ เอาไว้ปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม